พี่น้องคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์อีกแล้วกับพี่น้องค่ะ วันนี้เป็นวันพุธค่ะ วันพุธวันที่28เนอะ ค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ เราไม่รู้ไปไหนไม่มี plan ค่ะ วันนี้ ก็ไปเรื่อยๆเลยค่ะพี่น้องข้าวนอกนามาชวนนะพี่น้องไปกับข้าวนอกนาค่ะพี่น้องค่ะ ไปกันค่ะพี่น้องไปกับข้าวนอกนา ไปกันเรื่อยๆ เดี๋ยวไปไหนก็ถ่ายนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ไปค่ะ ไปร้านอาหารกัน กินอาหารเที่ยงกันก่อนค่ะ มิชลินอีกแล้ว มิชลินสตาร์อีกแล้ว <laughs> ไป คนยิ่งกว่าปลากระป๋องข้างในค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยตายตายมิชลินอะไรอ่ะเนี่ย โอ้ เข้าไปดูสิ มิชลินค่ะ ดูคนยิ่งกว่าปลากระป๋องค่ะพี่น้องค่ะ มิชลินอีกแล้ว โน่นจะถ่ายให้ดูนะ เนี่ย เชฟมาเดินดู โอ้ยตายตายตายทำไมมันเล็กอย่างนี้ร้านมิชลิน ยิ่งกว่าปลากระป๋อง <laughs> มานั่งในกระป๋องเหรอลูกปลากระป๋อง <laughs> มิชลินอีกแล้วโอ้ยคนพี่น้องเอ้ย
แต่มีแต่คนจีนร้านนี้
<laughs> แล้วหนูค้นในนั่นอีกแล้วเหรอในออนไลน์อีกเหรออินเทอร์เน็ตอีก มิชลินอีกแล้วค่ะ พี่น้องมานะคะ พี่น้องขามาค่ะ ดูคนมาสิคะพี่น้อง เชฟเต็มหมด นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ เราสั่งเป็นจานเป็นจานอย่างนี้แหละ ของลูกก็เป็นน้ำ นี่ของข้าวนอกนาค่ะ กับอะไรนะ น้ำมันฮางาค่ะ กินเสร็จแล้วก็เดินกันไปอีกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ดู เดินกันไปดูว่ามี เห็นแฟนของลูกบอกว่า มีคนแซ่บของฝรั่งเศส โน่นนี่นั่นเราก็เดินไปดู อุ้ยอากาศ40 องศาตอนนี้ ต้องถือขวดน้ำเรียบร้อยร้อนมากร้อนมากค่ะ ไป เดินกันไป เขียวชะอุ่มไปทั่วเลยที่จีน ริมถนนหรืออะไรนะ คล้ายๆที่ยุโรปตรงนี้ หันให้ดู ที่แฟนของลูกบอกว่า เป็นอะไรสไตล์ของฝรั่งเศสแถวนี้ ร่มรื่นนะเมืองจีนเนี่ยต้นไม้เยอะนะคะ เขาปลูกต้นไม้ตลอด ริมถนนหรือตรงไหนก็ตาม สวยเมืองจีนเนี่ย สวยงามค่ะตรงนี้ค่ะ
Dat is business.
ตาย
Dankjewel.
Lekker.
โอ้ตายแล้วเบียร์นี้ใหญ่ขนาด นั้นเลย
Snap ik ook dat het zo lang duurde.
Ja.
Dit is zelf gebrouwen, ja. Het duurde 20 minuten voordat één zo'n glas vol zit.
ข้าวนอกนา ไม่ดื่มหรอก
Ja, en als één zo'n glas vol zit, moesten ze gelijk het vis vervangen.
ค่ะพี่น้องเพราะว่า มันร้อน เขาสั่งมาในอะไรอ่ะมันเป็นแพ็
Ja, ze moet gewoon die ton neer kunnen zetten hier.
คอยู่
Ja.
สี่แก้วค่ะแล้วก็ได้ราคาถูกก็เลยสั่งมาข้าวนอกนาไม่ดื่มค่ะทานขนมนี้
Oh, daar ga ik al.
ค่ะ เดี๋ยวจะตาลายค่ะไม่ไหว ร้อนอากาศก็ร้อน เดินได้แค่10 นาทีร้อนมานั่งดื่มแล้ว
Doe eens zien.
ใหญ่โอ้ ใหญ่กว่าหน้าอีก
Net zo groot.
Shanghai สวยนะพี่น้องร่มรื่นแถวนี้ ถนน เชน
เชนเชฟัง
ถนนเล็กๆค่ะพี่น้องค่ะถนนเชนเซอร์ฟัง ไอ้นี่อ๋อลูกคิด
อืม
ลูกคิดเก่าๆอ่ะ
ใช่ลูกคิด
ตอนที่แม่เล็กๆอ่ะ
ที่เมืองไทยใช้ด้วยเหรอ่ะลูกก็ใช้ ตอนที่ลูกเล็ก
ที่ไหนที่เนเธอร์แลนด์เหรอลูกใช้
ที่โรงเรียนก็ให้
อ๋อนี่แม่ใช้ตอนเล็กๆเนี่ยลูกคิดเนี่ย
นะคะที่เนเธอร์แลนด์
ต้องคิดเลขกับไว้นี้นะ
ที่เนเธอร์แลนด์ด้วยเขาก็ใช้
โอ้
ทุกคนใช้
เลิก ลูกคิด
Hier mee werd gerekend.
ซอยเล็กๆค่ะพี่น้องค่ะเดินดูโน่นนู่นนี่ เลิก
Voor ons is het echt... Dit waren dingen die wij bij de dokter hadden.
ร้านชาค่ะ เขาขายชาอร่อยมากเลยมีชาหลายอย่าง เขานกนาเขาซื้อไปนะพี่น้อง ซื้อ เขานกนาซื้อชานี้ไปหอมอร่อยค่ะ มีหลายอย่าง ก็ให้ชิมค่ะ ร้านนี้น่ารักจัง เขาบดอะไรบดยาหรือ <laughs> นั่งบดยาอยู่ นี่ค่ะบดยาเลยอ่ะ หอม <laughs> ซอยเล็กๆสวยมากเลยแถวนี้ สนุกอ่ะ เนี่ยมีร้านค้าเยอะแยะเลยขายทุกอย่างแหละ แต่สวยนะน่ารักอะซอยนี้อะอย่าพลาดเลยนะใครมาที่เชียงรายอ่ะ <laughs> นางแบบประจำเลยยืน <laughs> มีบงมีบาร์อุ้ยงามหลายเลย แถวนี้สนุกเดินแล้ว เขียวสะอาดนะเมืองจีน ต้นไม้ เต็มหมดเลยในเมือง ร่มรื่น พี่น้องค่ะเราเดินมาเดินไปเดินมาถึงอะไรนะ Shanghai Tower ค่ะพี่น้องค่ะ Shanghai Tower ตึกที่สูงที่สุดในจีนนะคะพี่น้องตึกที่สูงที่สุดในจีนแล้วก็สูง อันดับที่3ของโลกนะพี่น้องค่ะ เนี่ยคนมายืนคอยกันเต็มต้องซื้อตั๋วถือบัตรขึ้นไปเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง คนมาคอยกันเราก็ยืน เข้าแถวซื้อตั๋วกันค่ะพี่น้องค่ะไปขึ้นไปดูกันเดี๋ยวนะ ชั้นอะไรก็ต้องขึ้นไปที่สูงสุดนั่นแหละนะเดี๋ยวไปดูวิวกันข้างบนค่ะ เนี่ยลิฟต์ค่ะพี่น้องขาลิฟต์เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป บนนี้ค่ะ มีพนักงานยืนเดินอยู่ เดี๋ยวจับเข้าไปทีละคนสองคน อ๋อ นี่เขาลงมาแล้วค่ะ ลงมาแล้ว ลงมาแล้วเนี่ย เขาลงมาแล้ว ขึ้นมาถึงแล้วยัง Shanghai Tower
มาถึงแล้ว Shanghai Tower อ่ะ
เดี๋ยวให้ดูวิวนะลูกเนาะ ให้ดูวิวกัน ไปดูวิวกันค่ะพี่น้อง ไปที่ไหนก็คนเต็ม ให้ดูวิวก่อน ให้ดูบรรยากาศข้างบนก่อนค่ะ ดูสิครับพี่น้องคน ขึ้นลิฟต์มากี่ไม่ถึงนาทีนะลูกนะ
อืม
นานเท่าไหร่ไม่นานเลยอ่ะ นาทีหนึ่งหรือ
ยังไม่ถึงนาทีหนึ่งเลย
ไม่ถึงนาทีเลยขึ้นลิฟต์มาโอ้ยสูงขนาดนี้ สูงอันดับที่3ของโลก นะเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูข้างนอกค่ะ นี่วิวขึ้นมาพอขึ้นมาข้างบนแล้วพี่น้องขาเนี่ย เห็นอย่างนี้ค่ะ น้ำแล้วก็มีเรือ แม่น้ำ What the river there river also
Ik weet niet hoe die heet.
อ๋ออย่าง แม่น้ำเรือก็ล่องมา เห็นมาทางข้างบนนี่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  วันนี้มันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่วันนี้ มันมีฝุ่นอะไรอ่ะฝุ่น ในอากาศอ่ะพี่น้องคือว่าเหมือนยกตัวอย่างว่าฝุ่นรถ อะไรอ่ะควันรถควันอะไรอย่างเงี้ยขี้ฝุ่นตั้งหลายอ่ะพี่น้องวันนี้ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่แหละพอขึ้นมาบน Shanghai Tower ก็อย่างนี้เลยค่ะบรรยากาศเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะ นี้เลยค่ะ พอขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เห็นวิวอย่างนี้แหละ เดินขึ้นบันไดมาก็ได้ค่ะ อุ้ยตายตาย
Weet je die foto dat ik toen met Jury aan het kijken was? Dat was die brug daar.
แม่น้ำ ใหญ่ ตรงนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง รอบๆนั่นแหละค่ะ รอบๆตึกนั่นแหละเดินได้รอบๆเลย แม่น้ำก็วนมาทางนี้อีก ก็อยู่รอบๆตึกนั่นแหละ แม่น้ำมันก็วนนะ
Ja, deze kunnen we niet eens zien.
เริ่มเปิดไฟแล้วค่ะ ตอนนี้ก็6 โมงแล้ว
Ja, volgens mij zie je die wel, maar helemaal aan de zijkant.
Ik denk dat deze zit achter deze toren.
Ja, en deze kan je niet eens zien, nee.
เริ่มเปิดไฟ
Maar er zat aan de andere kant toch ook zo'n torentje?
ตอนนี้เปิดไฟแล้วค่ะ แสงสี ยามค่ำคืน จาก Shanghai Tower อย่างนี้เลยค่ะ
โอ้ยนี่แม่นี่แม่
นี่แหละ ตึกนี้ไฟสีแดงทั้งตึกเลย ตึก Shanghai Tower ค่ะ ยามค่ำคืนค่ะ งามมากเลย คนเยอะเลย มายืนดูกัน
这个叫什么龙，像龙一样盘旋而下。
งาม งามมากเลยค่ะ ตึก Shanghai Tower ตึกสูงที่สุดในจีนแล้วก็สูงอันดับ3ของโลกค่ะ เซี่ยงไฮ้ยามค่ำคืนค่ะ ที่ข้างๆตึก Shanghai Tower นั่นแหละค่ะ ดูคนเต็มหมดเลยมาดู <laughs> ไฟดูอะไรกันค่ะพี่น้องขาสวยมากเลย นี่ดูบรรยากาศซะก่อนค่ะพี่น้อง บรรยากาศดูสิคน นี่ งามหลายเลยอ่ะ นี่ก็ปล่อยไฟขึ้นไป ตึกที่ใหญ่สูงที่สุดในจีนค่ะ แล้วก็สูงอันดับ3ของโลกค่ะ เป็นไงมั่งคะพี่น้องขาวันนี้ ไปดูตึกก็ทั้งวันนะพี่น้องขาทั้งวันเลยเดินกันเนี่ยเพิ่งถึงโรงแรม4 ทุ่มนี่ค่ะพี่น้องขาเป็นไงมั่งคะตึก Shanghai Tower สวยไหมคะพี่น้องขา ที่ ไปดูกันมานะคะพี่น้องขาสวยไหมคะ แล้วทีนี้ <laughs> ทั้งวันเหลือเชื่อถึง4 ทุ่มตั้งแต่ตอนเช้าค่ะพี่น้อง10 โมงเช้านั่นแหละพี่น้องสวยนะเป็นตึกที่สูงที่สุดในจีนนะในประเทศจีนแล้วก็สวยอันดับที่3ของโลกค่ะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณพี่น้องมากๆข้าวนอกนาขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เหกับพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้กำลังใจช่องของข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์นี้นั้นด้วยนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ